สวัสดีครับ วันนี้ก็เรากลับมาดูเรื่องปลาหางนกยูงกันอีกทีนึงนะครับ เมื่อกี้ผมไปจับปลาบ่อมาครับ ปลาบ่อนี่หมายถึงว่าเลี้ยงในบ่อนะครับ แต่เมื่อกี้ผมลืมถ่าย แต่ว่าถ้าดูคลิปเก่าๆของผมอาจจะมีอยู่ที่บ่อนั่นแหละ หางมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ผมจับมาจากต่างจังหวัดนะครับ แล้วทีนี้ก็ใส่ถุงนะครับ ถุงแบบนี้เลยครับ เนี่ย ถุงเล็กๆเองครับ จับมาสี่ตัวเอาเฉพาะตัวผู้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าไม่อยากให้มันออกลูกออกหลานนะครับ หางอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เราก็เลี้ยงแก้เหงาได้นะครับ มีอาหารปลาพร้อมแล้ว แล้วผมใส่ถุง ถุงแกงเนี่ยแหละครับ มัดปากถุงมา ใช้เวลาสี่ชั่วโมงปลายังไม่เป็นไรเลยนะครับ เห็นไหมครับ ปลาก็คงงง แต่ผมปรับสภาพมันโดยการที่เอาทั้งถุงเนี่ยลงในน้ำ ซึ่งน้ำเนี่ยผมใช้เป็นน้ำกรองนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลาพักน้ำ และเคยใช้แล้วปลาไม่เป็นไรครับ ก็คือมันไม่ค่อยมีกลิ่นคลอรีนหรอก น้ำกรองนี่ก็คือเรากินได้เลย ไม่ต้องต้มนะครับ เป็นเครื่องแบบว่าที่เขาหยอดเหรียญน่ะนะครับ ผมลองใช้ดูแล้วแล้วปลาไม่ตาย อายุก็ใช้ได้อยู่ แล้วจากที่ผมลองดมกลิ่นดูมันไม่มีกลิ่นคลอรีนนะครับ เราจะดมดูนะ ไม่มีกลิ่นคลอรีนนะ ก็เลยคิดว่าน่าจะใช้ได้นะครับ มีใครเคยลองใช้หรือว่าใช้แล้วไม่ดียังไง ก็เล่าประสบการณ์ของเพื่อนๆมาได้นะครับ แต่ส่วนผมก็จะอีกสักพักหนึ่งอ่ะสิบนาทีผมจะปล่อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาชุดนี้สี่ตัวนะครับ จะอายุยืนสักแค่ไหนนะครับ ผมก็ถ้าใครมาถามก็จะคอมเมนต์ให้นะปลายังอยู่ไหมอะไรนะก็เดี๋ยวบอกก่อนเลยว่าวันเนี้ยณวันนี้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นวันที่ผมลงคลิปเลยเนี่ยแหละ ก็คือเป็นวันที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วเรามาดูว่าปลาชุดนี้สี่ตัวนะครับ หางไม่ค่อยสวยนะครับ มาดูกันใกล้ๆอีกทีนึงครับ หางเนี่ย จริงๆอ่ะมันเป็นพันธุ์ไทเกอร์ แล้วมันผสมกันยังไง เลี้ยงไปเลี้ยงในบ่อ บ่อปลาแบบบ่อปูนอ่ะ แล้วมันก็ผสมลงไปกลายพันธุ์กลายเป็นหางจืดเลย แต่ตัวเนี้ยน่าจะเป็นพันธุ์ชิลี ถ้าจำไม่ผิดนะครับ พ่อพันธุ์มันนะครับ ก็หวังว่าผมคงไม่ได้จับปลาตัวเมียมานะครับ แม้นยุ่งเลยครับ ผมไม่อยากเลี้ยงลูกปลาละ เดี๋ยวผมจะเอาพักไว้สิบนาที เดี๋ยวมาปลาลงกันครับ เอาละครับ ครบสิบนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดปลาหางนกยูงออกมาดูนะครับ ว่าจะว่ายกันสนุกสนานขนาดไหนนะครับ อ่ะ เอามาก่อนนะครับ เปิดออกมาครับ อันนี้ผมไม่ได้เป่าลมอะไรเลยนะครับ แค่ทำให้มันป่องๆ มันถุงแกงแค่นั้นนะครับ เขาก็ยังอยู่กันได้นานนะครับ ไม่มีอาการทุรนทุรายหงายท้องอะไรนะครับ ก็แสดงว่าปลาหางนกยูงเนี่ยเป็นปลาที่อึดมากๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาเอาน้องลงน้ำกันนะครับ อ่า ค่อยๆนะครับ อาจจะตกจากที่สูงหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ ตกลงน้ำครับ ไปแล้วครับ ครบละ โอเค ดูสิครับ สวยไหมครับ ปลาอาจจะตื่นตอนแรกๆนิดนึงนะครับ ดูครับ ดูการว่ายนะครับ ว่า โอเคไหม นี่ เมื่อกี้เทขี้ปลาลงไปเยอะเลยฮะเพราะว่ามันขี้ ใส่ถุงไว้เยอะพอสมควรทีเดียวก็ดูแล้วเขาก็ สบายๆครับ เห็นไหมครับน่าจะ คือปลาบ่อมันจะแข็งแรงด้วยแหละครับผมคิดว่านะ คือเชื้อโรคอะไรไม่มีเลยมันธรรมชาตินะครับ น่าจะ อายุยืนอยู่ครับแต่เราเดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับว่าชุดนี้จะเป็นยังไงนะครับสีไม่ค่อยสวยแต่ก็ แข็งแรงอ่ะเน้นแข็งแข็งแรงดีกว่าหางก็มีแหว่งแหว่งว่างไม่แน่ใจว่ามันกัดกันหรือว่ายังไงนะครับแต่คิดว่าไม่น่าไม่น่ามีโรคกับชุดเนี้ย อาหารปลาก็ อยู่ตรงนู้นนะครับข้างหลังจะลองให้ไหม เดี๋ยวเพิ่งให้ดีกว่าเนาะช่วงแรกให้ปลามันอดก่อนดีกว่า นะครับเห็นเคยเคยจริงๆเจ้าของร้าน ขายปลาหางนกยูงเคยบอกว่าช่วงแรกเอาไปอย่าเพิ่งให้ให้วันรุ่งขึ้นนะผมก็ไม่ได้ถามเขาหรอกว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวสักคืนเนี้ยตอนนี้ช่วงเย็นคืนนี้อาจจะลองให้ดูก็ได้นะครับ อืม เนี่ยดูดิครับ เราก็จะมีความสุขกับการ เลี้ยงปลาแบบนี้นะครับ ผ่านไปเกือบเกือบชั่วโมงครับดูเหมือนปลามันเหมือนกับไม่ค่อยว่ายครับ มันนิ่งๆกันเลยอ่ะ มันเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าเราต้องใส่ออกซิเจนหรือเปล่าครับผม ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันครับ เออว่ายน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับว่าเราใส่ออกซิเจนเนี่ยปลาจะว่ายเร็วกว่านี้เยอะเลยนะครับ ดูสิครับ สามชั่วโมงผ่านไปครับปรากฏว่าปลาครับ ดำดิ่งสู่ก้น ตู้นะครับหางตั้งครับนิ่งหมดทุกตัวเลยครับ จะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับเป็นห่วง น้องปลามากเลยนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ใต้พื้นตู้หมดแล้วนิ่งๆไม่ขยับเขยื้อนเลยครับ มีอยู่ตัวเดียวที่ลอยไปอยู่ข้างบนแต่ก็นิ่งๆอยู่นะไม่ว่ายกันเลยนะครับ นิ่งมากครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเราไปดูปลาหางนกยูงกันครับว่า ตอนนี้ มันจะเป็นยังไงครับว่า ปลาจะเป็นยังไงครับมาดูนะครับ ดำดิ่งครับ ค่อยๆมาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ ปลาจะอยู่ใต้พื้นหมดเลยครับ นี่ผมใส่ต้นไม้เพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อความสวยงามนะครับปลาเหมือนกับผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ครับเขาไปอยู่ใต้ ตู้กันหมดเลยครับดูตู้ตู้มันจะ สูงขนาดนี้นะครับ เห็นไหมครับแต่ปลาไปอยู่ข้างล่างหมดเลย ผมก็ไม่รู้จะคิดยังไงครับอาจจะเป็นพฤติกรรมของเขานะครับเพราะผมปิดไฟอ่ะ แต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะ ลองให้อาหารปลาดูนะครับ ว่า นี่คือผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ แสดงว่ารอดแล้วล่ะครับ จะลองให้อาหารปลาอาหารปลาก็คือเป็นยี่ห้อกราฟฟี่พิเศษเลยล่ะครับเม็ดเล็กกว่าปกตินะครับอันเนี้ยต้องไปหาซื้อกันดูนะครับยี่ห้อเนี้ยมันจะเล็กมากไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ จิ๋วเดียวแล้วลอยน้ำได้อ่ะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับดูสิครับ เห็นไหมนิดเดียวนะครับอ่ะลองโรยดูนะครับ ลงไปแล้วครับ อ้าวปลาก็ยังนิ่งอยู่ครับ ให้นิดนึงแล้วกัน เฮ้ย กระเด็นลงพื้นไปบ้างนะ แล้วเดี๋ยว ขึ้นมากินสิ ขอนิดนึงแล้วกันให้เขาตื่นหน่อยนะครับ เพราะว่า อ้าวอุ้ยบางส่วนก็หล่นลงมาที่พื้นเลยมาครับ แต่ปลาเหมือน ยังไม่กินครับ เขาอาจจะหลับอยู่ หรือว่ายังไง ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าคือ จริงๆอ่ะ เมื่อเช้าผมแอบให้ไปนิดนึงแล้วแล้วเขาก็กินกันนี่เดี๋ยวมาดูด้านบนจะเห็นอาหารปลาเป็นแพ ลอยนะครับยี่ห้อนี้มันจะลอยอยู่ข้างบน เห็นไหมครับเนี่ยอาหารปลาอยู่ แต่ปลาหลับอยู่แต่เดี๋ยวเขาตื่นมาเขาก็กินอ่ะนี่นี่นี่ครับตัวนี้เริ่มเหมือนจะกินแล้ว คือ ก็คือว่าปลาเขาว่า เขาหลับ ผมคิดว่านะน่าจะให้อาหารผิดเวลาละหรือว่ายังไงผม ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟให้เขาดูดีกว่า ปลาเริ่มแทะเล็มอาหารครับ แต่ข้างบนเนี่ยอาหารเป็นแพเลย เนี่ยเห็นไหมครับ ยังไม่ขึ้นมากินข้างบนนะครับ อาจจะหลับอยู่ประมาณนั้นนะครับ เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นนะครับ อ่าเห็นไหมครับปลาเริ่มมากินอาหารแล้วครับเดี๋ยวเอาไฟไปวางไว้ข้างหลังนู้น ได้ไหม นี่ครับ ปลานะครับเริ่มกินกันใหญ่แล้วครับ โอ้ นี่นะครับเป็นความสุขของคนเลี้ยงปลานะครับก็คือเห็นปลากินได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟสว่างหน่อยนะ มืดไปครับไฟนี่คือชัด อ่ะเห็นไหมครับ น้องปลาก็ มาค่อยๆกินละคือเมื่อกี้เขาไม่ตื่นไง พอเขาตื่นปุ๊บก็กินครับ นี่แหละครับ สรุปก็คือเอาปลาบ่อมา ลงตู้นะครับ สรุปแล้วคือ รอดครับ นะครับกินอาหารได้นะครับ เห็นไหมครับนี่คือปลาเขา ไล่กินอาหารแล้วนะครับ ก็เราก็จะจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคนที่อยากเลี้ยงปลาหางนกยูงก็คงจะเห็นนะครับเป็นตัวอย่างว่า คือไม่ได้ใส่ออกซิเจนนะครับแต่ปลาก็ยังอยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับกินได้ร่าเริงนะครับ